ในนี่ผ่านเซลมาว่าติ
แม่นค่ะนี่ในนี่เขาสั่งเซลเพิ่น
บัดนี้
เพิ่นสิลง
อยู่ในตลาดบ่มีขายบ่
ในตลาดก็มีอยู่ค่ะมันสิมีตลาดอยู่มันสิมีน้ำพอค่ะ
พ่อค้าที่เพิ่นขายในตลาดไหมขายเมล็ดพันธุ์ก็มีอยู่
ค่ะแม่ มี
แต่ว่าห้าวไม้เพิ่นนี่มันถือกลัวบ่
เฮา ทำไมเพิ่นกับราคาเดียวกันคือเว้าคือเว้าง่ายคือ
ราคาเดียวกัน
มันเป็นแบบว่า ลางเทื่อ เฮาไปถามมันสิบ่ได้ตามที่เฮาอยากได้นั่นนะลางเทื่อมันก็บ่ได้มี
ครับ คือบางเทื่อผลผลิตมันก็ขาด
แต่ว่าคันเฮาโทรหาเซลล์ ค่ะเฮาโทรหาเซลล์เพิ่น
คือหมายความเมล็ดพันธุ์มันก็ขาด
แม่น
แต่ว่าถ้าเฮาเอามามันก็รับประกันได้แม่นบ่
แม่น
ก็บ่ต้องไปรอบ่ต้องไปหาซื้อ
บ่ต้องได้รอ
คือไปซื้ออยู่ในตลาดก็เอานะเฮาก็คือบ่ได้ต่างกัน
แม่น
คุณภาพคือกัน
คุณภาพก็คือกันแต่ว่าที่
กับราคาของเฮาถือกว่าบ่
ราคาจากมาส่งเฮานี่ก็สิถูกกว่าอยู่10 บาท
ก็ถือกว่าอยู่10 บาทก็บ่หลายปานใดดอก
ก็บ่หลายปานใด
ครับก็เป็นราคามาตรฐาน
แต่ว่า แม่นแต่ว่าคันเฮาสั่งนำเซลล์ก็ว่า เฮาต้องการปุ๊บนี่มันสิตามเป้าเฮามาเลยนะ
ถ้าต้องการยามใดเขาให้เฮายามนั้น
แม่นแต่ว่าคันเฮาไปตลาดคือ
คือ ครับ
ลางเทื่อก็มียี่ห้อนี่ลางเทื่อก็มียี่ห้อนี่
ครับมันหลายยี่ห้อ
มันหลายยี่ห้อ
มันหลายยี่ห้อแต่ว่าของเฮากำหนดยี่ห้อเรียบร้อยแล้ว
จ้ะเฮาอยากได้ก็ตามของเฮาอยาก
ก็คือใส่พันธุ์นี่ยี่ห้อนี่
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นนั่นเฮาก็เลย
จำได้บ่จำได้บ่จำชื่อพันธุ์มันได้บ่
อ๋อ
หากพี่น้องสนใจอยากไป หาปลูก
แปซิฟิก59ตัวนี้
แปซิฟิก59
จ้ะ
ของบริษัทใดน้อ
ของบริษัทใดน้อบ้านนอกผันจำบ่ได้มันมีซองเพิ่นอยู่ซอง
คือ ตัวพันธุ์มันเป็นแปซิฟิก59 ข้าวโพดหวาน
แม่นค่ะแปซิฟิกข้าวโพดหวาน
สวีท แต่ว่าตัว
ตู้ใส่ผู้ซองมันจำบ่ได้ซองยายแดงซองของเจ้ายังบ่ เออ มันต้องเอาซองน้ำเพิ่นมา
เดี๋ยวค่อยเบิ่งซ่องมัน
มาให้เพิ่นเบิ่ง
บัดนี้โตข้าวโพดตัวนี้เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวหวาน
ตัดแต่งพันธุกรรมบ่
ตัดแต่งมาแล้วค่ะ
ตัดแต่งมาแล้วคือเฮาเอาในไปต่อบ่ได้
แม่น บ่ต่อบ่ได้
คือปลูกได้เทื่อเดียว
คันเฮาไปปลูกลองแล้ว เอาไปทดลองแล้วคือข้าวเหนียวสอนแดงจังซี่
ครับ
บาดนี้มันช่วงนั้นมันขายบ่ได้เนาะบาดมันก็แห้งค่าแป้ง
ครับ ครับ
เฮาก็เลยเอาแป้งเอาฝักแห้งมันนี่เก็บไว้
เก็บไว้
บัดข้าไปปลูกแล้ว มัน
เป็นแต่ต้นงอกแต่ต้นแต่บ่เป็นฝัก
มันก็ขึ้นอยู่แต่มันบ่เป็นฝักฝักบอกง่ายมันเป็นฝักกับฝักแบบว่า
ครับ
มันบ่สมบูรณ์
กับมันบ่สมบูรณ์
แม่นค่ะ มันก็
คือ
จังซี่คันเขาเฮ็ดพันธุ์มาแล้วนี่
นั่นคือ
มันก็เป็น
มันเป็น
ตัวกัน
มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาเจ้าตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วเนาะ
จ้ะแม่น
ตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วเฮาเอามาเฮ็ดพันธุ์อีกบ่ได้
นี่
เอามาเฮ็ดพันธุ์อีกบ่ได้คือปลูกได้เทื่อเดียว
ปลูกได้เทื่อเดียว
ปลูกได้เทื่อเดียว คือจังไดต้องซื้อของเพิ่นมาปลูก
ค่ะ
เฮาเก็บในปลูกบ่ได้
แม่น
แต่ว่าถ้าเก็บในปลูกนี่คือปลูกได้แต่ต้น เอาต้นไปให้งัวให้ควาย
จ้ะ
อันนั้นคือเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วบัดนี้
แม่นค่ะแม่น
ขายต้น แต่ขายในบ่ได้
เออขายในบ่ได้
ขายในบ่ได้แต่ว่าจังใดก็ไปซื้อในเพิ่นมาดีกว่า
นี่
สำหรับปลูกขออนุญาต
อืม
ขออนุญาต
จ้ะ
ประชาสัมพันธ์ให้พร้อม
อืม
ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานลูกผสมไฮบริด59เนาะ
แม่นค่ะแม่น
ไฮบริด59
นี่แหละ
ของแอดเวนต้า
อืม
หวานนุ่มหอมอร่อยส่งฝักยาวผลผลิตสูง ตั้งแต่โค่นหดใบต้นแข็งแรง คือต้นนี้ก็คือกิโลหนึ่ง
จ้ะ
กิโลหนึ่งครับ ราคากิโลละ850
แต่ว่าเย็นนี่ขึ้นแล้ว
ของอ่ะถือเบิ่งให้ผมถ่ายกับครับของอันนี้ตัวนี้ไอ้ของไข่มุกนี่ตัวนี้
อืมนี่ล่ะค่ะ
ซื้อมาครับของกันนะของปุ๋ยไข่มุกครับ
อืม
ของเพิ่นไฮบริด59อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องถ้าผู้ใดอยากไปปลูกเด้อหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด
จ้ะ
ราคากิโลละ850ครับ
เย็นนี่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วคือขึ้นแล้วก็แล้วแต่พื้นที่
ก็แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่ครับ แล้วแต่ช่วงเวลามัน
จ้ะ
ครับ ก็ของบริษัทแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับเอาให้เห็นซ่องมาแล้วครับ คือข้าวโพดที่เอามาส่งพี่น้องเนาะ
ครับผม
ข้าวโพดเอามาส่งพี่น้องนี่เวลาเฮารับข้าวโพดเพิ่นไปนี่ เฮาเอาไปขายยังไงเฮาไปส่งยังไง
เอาไป ลงเถาแก่เลยครับลงตลาดเลยครับ
แต่แกอยู่ตลาด
ตลาดนี่เขาว่าตลาดนี่คืออยู่ไสเนาะ
ตลาดพลวีครับร้อยเอ็ด
ตลาดพลวีร้อยเอ็ดหมายความว่าเฮาไปลงตลาดร้อยเอ็ด
ครับผม
บ่ได้ส่งหม่องอื่น
ครับ
เอาไปลงหม่องเดียวคือตลาดกลางอยู่ร้อยเอ็ด
ครับผม
พี่น้องเฮาบัดนี้ก็คือเวลาเก็บผลผลิตก็ขึ้นอยู่กับ
ตลาด
ราคากลาง
ครับผม
อยู่ตลาด
ครับผม
ราคาขึ้นลงมันอย่างไรเฮาก็ซื้อตามนั้น
ครับผม
ซื้อตามนั้นเฮาก็แค่เอาในมาให้ก่อน
ครับผม
บัดนี้เวลาคัดเลือกในคัดเลือกพันธุ์นี่
จะมีเซลล์คัดไม่ให้ครับ
เฮาสั่งน้ำเซลมาค่ะ
คือหมายความผ่านเซลล์มาอีกรอบนึงแม่นบ่
ค่ะผ่านเซลมาอีกรอบ
ผ่านเซลล์มาอีกรอบนึงว่าเป็นข้าวโพดคุณภาพ
ครับแม่น
ที่เป็น เข้ามาคุณภาพคือตลาดต้องการ
ครับผม
เสร็จแล้วเวลาปลูก
ครับก็บอกมาตรฐาน
คือราคาหมายความเวลามาปลูกบ่มีปัญหา ใน <coughs> เรื่องของงอกการดูแลรักษา
ครับผม
และกับผลผลิต
จ้ะ
บัดนี้เวลาเฮาไปขายก็บ่มีปัญหา ไปขายจังไดก็ได้คือตลาดต้องการ
ครับผม
ยามใดก็ขายได้
การตลาดบ่ต้องการเขาก็ขายบ่ได้กันล่ะครับ
ครับเพราะว่าเฮา ก็ต้องเอาพันธุ์เนาะเอาพันธุ์มา มานี่มาส่งพี่น้อง อยู่ในเขตบริการนี่หลายปานใด
ข้าวโพดนี่บ่
ข้าวโพด
ก็ หลายแน่อยู่ค่ะแต่ว่าหันที่นี่มันก็ทยอยหลายหมู่บ้าน
หลายอยู่ครับ
แล้วยอดทยอยหลายหมู่บ้านแม่นบ่
แม่นค่ะแม่นหลายหมู่บ้าน
มานี่ล็อตหนึงที่เพิ่นปลูกที่เฮาเก็บไปเนี่ย แต่ละช่วงที่เฮาเก็บไปนี่ได้เทื่อละหลายปานใดจักตัน
บางหันของเพิ่นออกบ่แม่นสิได้เท่าใด
3 ตันเตินเลยครับ
สาม
3 ตันกว่า3 ตันกว่า
ตันกว่ามันบ่ 3 ตันกว่าเด้เนาะยาย
ครับ
เพราะว่าตามที่คุยกันว่าหันคือ3
แดงเนาะ
ตันกว่าที่ได้ไปแต่ละแปลง
แมน
สองห่อ
แมนครับ
บัดนี้เฮามา นี่ เฮามาลงไว้หลายปานใดในชุมชนเฮา
โอ้ชุมชนเฮามันก็ทยอยไปแม่ค่ะมันทยอยไปเรื่อยๆแบบผู้ใดต้องการ
ทยอยไปเรื่อยๆแหละครับ
บ่ได้ตรงกันแม่นบ่
แม่นค่ะบ่ได้ตรงกัน
แมน
บ่ได้ตรงกัน
ค่ะ
บัดนี้ เวลามาเก็บนี่เฮามาเก็บเอง
แมนครับ
มาเก็บเองมาหักเอง
จ้างคนงานเฮา
ครับ
คือเจ้าของสวนบ่ต้องมายาก
แม่นเจ้าของสวน
บอครับ
เฮาเอาในมาไว้ถึงยามบอกเฮาเฮามาเก็บเอง
ครับ เจ้าของสวนมีน้ำใจก็ซอยๆแน่ก็ดี
ก็ตอนนั้นก็ซอยอยู่ธรรมดา
ครับผม
แต่ว่าถ้าสิให้หักให้บ่ได้ก็บ่ได้
เดี๋ยวผมไปยับรถให้เพิ่นก่อน
ครับครับครับ
ต่อมีก็ได้
เด้อยาเด้อยาท่วมยา เนี่ย อันเด็กนี่ผู้เจ้าสิ ยากเด้อผมบอกให้เฮียนเฮียนพ่อ นั่นเขาบ่
เมื่อยตัวลงขึ้นลงบ่มีหรอก
ลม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 
ถล่มก็เอาไว้ซ้ำนี่ละถล่มนั่น
เออเงี้ยเงี้ย
อันนี้
พี่
ผู้เพิ่นเอาในข้าวโพดมาให้นี่แหละ
เดี๋ยวมาอีก
เจ้าของในข้าวโพดแม่นบ่
ครับผม
เอาขี้ไก่ไว้พร้อม
โอ้ยหยางก็โหลดมันหยางน้ำ
เอาไว้สิเด็กเพิ่น
เพราะว่าอันนี้นั่น
แต่บ่ว่า
ข่อยสิบ่รับเลย่เด้
บ รับมาเลยเด้
เพราะว่า
แกมาให้ซื้อ
แม่น
เด้ขอเราจะขวดได้ด้วย
มันบ่มีหยัง
ให้ลูกน้อง
มันบ่มีหยังเลย
เศร้าสามไหม ลงลงก็เศร้าสามแม่งอะ
เอาคิดว่าเย็นนี่มันขึ้น24 25นั่นไปเบิ่งที่ไกลนี่
เศร้าหาบ่มีตี โอ้ยดู
ขี้ไก่ตัวเนี้ยมันจะใส่ครับ
ราชบุรีครับ
โอ้ขี้ไก่เอามาจากราชบุรีพุ่นน่ะ
ครับผม
เอามาแต่ใกล้ๆนี่บ่แม่นตัวนี้
เอามาควงเอามาลำหนึ่งแม่ลูก
เอามาลำหนึ่งคันบ่ สันบ่เอามาเป็นลำนี่คือบ่ได้เลยราคานี่
คือว่าอะไรนะครับนี่
ครับ
กับมาหกรอบคือเศร้าหากับเศร้าหก ต่อไปเศร้าหกต่อยบ่ได้นะ บาง เอามาให้เก้คอยเราเฮ็ดข้าวโพดงาม
โอ้ก็ใส่ขี้ไก่นี่แหละเนาะมันก็จะงาม เขาจะได้ฟักไง
นี่หาก็ยังมีเสียงก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าให้มันแตกได้อล่ะพี่น้อง
นี่รุดครับ
นี่คือขี้ไก่ครับขี้ไก่จากราชบุรีครับเอามาใส่แปลงข้าวโพด
ของแท้เลยครับแจ๊เพิ่งอะไรครับ
<laughs> ขี้ไก่แท้ครับขี้ไก่แท้
นักข่าวเลยไหม ซ่องได้ครับ
ช่อง Kwang E-Lee ครับ
มาซ่องได้ป่ะ
YouTube ครับ YouTube
โอ้
YouTube พี่น้องกันนี่ละอยู่ใกล้นี่ละ เปียกหรือแห้ง
ดูดิครับทำท่าเหรอ
บ่
แห้งเดี๋ยวเรา
แห้งมันบ่
แห้งครับ
เออแห้ง โอ้ต้องเฝ้าเก็บเด้อขี้ไก่แห้งนี่
นั่นแล้วย่านฝนมาอีก
คือแต่มันถือฝนมันจะแข็งนะ มันจะแข็ง
ไม่ครับอุ่นเด้
นอนจะเต็ม
ขนาดใส่เกลือพอไว้นะ
ครับ
ร่างหูคุณ
ขี่ไก่ม้วนอย่างเงี้ย
คุณบ่รู้ว่าเจ้าพี่กายนั่น
คือมาลงจากพี่ไก่
ขี่ไก่ม้วนอย่างงามเลยครับมีแต่ไก่แม่อ่อนนี่ขี่
<laughs> แต่ว่าแห้งดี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 
ครับเพิ่นพาเต็นคุ้มมาอย่างดี
แห้งดี ขี่บ่เปียกขี่บ่เปียกแต่ว่าเฝ้าเก็บเด้อใหญ่ฝนห่ำ
บ่แม่นหรอกครับ
คอยนี่คือสิยากค่ารถอยู่ค่ะรถพวกนึงเลยได้เต็มๆเอามาน่ะ เพราะว่า บ่ให้มีหนู
ถาตะบายโมง
มีแต่ขาปลูกข้าวโพด
ก็ถาตะเที่ยง
จะซื้อปลูกข้าวโพด
ก็เอาลงให้เพิ่นคันบ่เอาให้เพิ่นก็
จักกระสอบกันทั้งหมดเนี่ย
200ครับ
200
200เออบ่เป็นหยังดอกไข่ข้าวโพด
แม่น
แน่
ขายข้าวโพดอัน
มันเอาพวก
สองสอบก็ได้ตัวครับ
มันตายบ่มีราคา2 บาทผมเอาให้เพิ่นจนหมดเลยเด้
ครับ
โอ้ผักงามป่ะนี่
ไปหาหาได้หาอันนี้มา ปาก
ยังบ่ได้เอามาให้กูพี่ โอ้ยหิน เออยังเหม็นเด้ วิ่ง
มาแล้วได้
วิ่งแต่มึงนั่นล่ะ มาแล้วเป็นห่วงตัวรถพ่วงตัว
คุณของลูกค้ารถพ่วง
แล้วปลูกถุงทองก็ดี
บ่กันแม่นเฮาเอาบ่ทันนี่มันสิเปียกสิบ่
เออตอนนี้ที่ละ
โอ้ย
ขายข้าวโพดขายข้าวโพดเครื่องงานเท่าละ
ครับ
แต่ว่ากระโพดเพิ่น ไก่งามๆเลย
เขาเจ้าของเสียดายอยู่ปันผู้นั้นผู้นี้ว่า
ถ้าผู้นั้นผู้นี้ข่อยเดีย100ข่อยเดีย90สอบ
เดี๋ยวก็12
ยายแดง อาตุข่อยก็มาแบ่งเอา10สอบแมวบ่ดีน่ะ ข่อยเอาไปมา
เอาแล้วเพื่อหน่อยแต่
เอาหน่อยจังไหนมันบ่ได้ โอ้แม่เขาตีบ่
เออเออ
โอ้ยเพิ่นสิไปห้องพื้นนั่น หอมแบงเพิ่นไปได้หอมแบงมาอยู่หั่น
ห่วย เอามาทุกอย่างตัวนี้เนาะ
เพิ่น ก็เลยว่าโอ้ยเอาไปมาบอกกันกับมีสีเจ้าของบ่ได้สั่งมาให้เพิ่นเบิด
สร้างห้องถอด มันถึงใจส่วนแต่มันดีแล้ว
ไปหา
เฮาบ่เป็นหยังดอกเจ้าของ
เอาขี้ไก่มาปรับปรุงสภาพดิน
ครับผมสวยดี
แม่นค่ะ
เอามาปรับปรุง
สวยดี
ว่ากันใส่ไก่นี่ว่าเป็นสุดยอดเลยปลูก
สภาพดินเพื่อปลูกข้าวโพด
กะสิใส่ขี้ไก่นี่
ข้าวโพดยามใดก็ยามนั้น
โอ้ย
มาในรอบนานี่ข้าวโพดงามเป็นงาม
แม่น
แม่น
เพราะว่าคือหลังจากตัดรอบนี้เสร็จแล้วบัดนี้เอาขี้ไก่ลงบัดนี้
แม่น
เอาขี้ไก่ลงปรับสภาพดิน ปรับคุณภาพดิน
ไทย อันหัวหน้าไทยเนี่ยนี่ผมไปไทยผมเลือกมันได้หลาย
โอ้เอาซ้ำนี่พอดี ซ้ำนี่พอดีพี่น้องเฮ็ดได้
ครับ
คือหมายก็ว่าเอาซ้ำพี่น้องเฮ็ดได้ เอาไรสองไรนี่ เอาไรสองไรเอาไรกว่านั้นนี่มันเป็นฟาร์มแล้ว มันเป็นฟาร์มพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ เอาตามกำลังเอาตามกำลังของพี่น้องคือผู้เดียวก็เฮ็ดได้
เปิดมันเฮียเปิดให้เราโซ่เบอร์เนี่ย เขาแท้ได้ดิ นี่ครับของแท้บ่เสียแจ๋
เฮ็ดลง
เอาคู่ผลกวดใส่คู่ยายแดงเอาคู่มาอยู่
ใส่ไว้จะได้มัน
อย่างงามเลย
ขี้ไก่แท้ครับพี่น้องขี้ไก่แท้ขี้ไก่แห้ง
งามงาม
โฆษณาขายอีกไก่พี่
ขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่เอามาปรับปรุงดินเอามาจากราชบุรีเด้อขี้ไก่เอามาจากราชบุรีครับแห่งเป็นแห่งคุณภาพอีหลี ที่บอกว่าคุณภาพอีหลีนี่คือแก่บ่หลาย
แก่บ่หลาย
แก่บ่หลายมิตรขี้
แม่น
ตัวนี้มันอยู่เทิงตัวนี้มันอยู่สอบเทิงมันอยู่สอบแรก มันพอผ่าเป็นมันติดฝนมันก็เงยลงนั่นแหละ